บทที่ 7079 แม้จะผ่านกี่วันคืนกี่ฤดูที่ผ่านมาเย่จงฉวน และลูกสาวของเขาเย่ฉางมิน ไม่ได้รู้สึกสูญเสียหรือเศร้าใจใดๆกับร่องรอยของกาลเวลา แต่พวกเขากลับรู้สึกตะหงิดในใจนิดๆ เมื่อเทียบกับใบหน้าที่สดใสและเปล่งปลั่งของคู่รักตระกูลกู่แล้ว มันก็มีความแตกต่างอย่างชัดเจนมาก อย่างไรก็ตามพ่อและลูกสาวไม่กล้าที่จะตำหนิเย่เฉินในใจ เพราะพวกเขารู้ดีว่าทั้งหมดนี้เป็นผลจากการกระทำของพวกเขาเอง หลังจากเชิญทุกคนเข้ามาในบ้านแล้ว เย่จงฉวนก็รีบพูดกับเย่ฉางมินว่า ฉางมินไปชงชาก่อนยังไม่ถึงเวลาอาหารเย็นย่านฮง เฉินเอ๋อและฉันจะดื่มชาและคุยกัน เย่ฉางมินไม่มีท่าทีเหมือนคุณหนูใหญ่ของตระกูลเย่อีกต่อไป เธอยิ้มแย้มราวกับพนักงานเสิร์ฟมืออาชีพ ดูมีมารยาทและพูดด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนเล็กน้อยว่า คุณพ่อโปรดรอสักครู่ดิฉันจะเตรียมชุดน้ำชาและใบชาให้ เมื่อกล่าวเช่นนั้นนางก็ดำเนินการงานของตนต่อไปอย่างขยันขันแข็ง เย่ฉางมินไม่กล้าที่จะหวังว่าเย่เฉินจะให้ยาฟื้นฟูแก่เธอ แต่เธอก็มีความคิดคลุมเครือในใจ นั่นคือจากนี้ไปเธอควรใช้ทุกโอกาสในการแสดงความกระตือรือร้นและความอ่อนน้อมของเธอต่อเย่เฉิน จะเป็นอย่างไร หากเย่เฉินประทับใจเธอ และแสดงความเมตตากรุณาพอที่จะให้ยาสักหนึ่งหรือครึ่งเม็ดแก่เธอในอนาคต หลินว่านชิวรู้สึกว่าเย่ฉางมินซึ่งเป็นอาของเย่เฉิน และเธอไม่สามารถปล่อยให้นางบริการทุกคนเพียงลำพังได้ ดังนั้นเธอจึงกระซิบกับกู่ชิวอี้ที่อยู่ข้างๆเธอ นุ่นนานไปช่วยอาเย่ด้วย และไปช่วยหยิบจับสิ่งต่างๆเป็นลูกมือช่วยเธอ กู่ชิวอี้พยักหน้าอย่างรวดเร็ว ได้ค่ะ แม่หนูจะรีบไปทันที เมื่อได้ยินเช่นนี้เย่ฉางมินก็หยุดเธอทันที และพูดด้วยรอยยิ้มเฮนุ่นน่านเธอเป็นแขกมันจะเสียมารยาทมากที่จะให้เธอช่วย แค่นั่งอยู่กับพ่อแม่และปู่เย่ของคุณก็พอแล้ว ฉันทำคนเดียวได้ หลังจากนั้นนางก็ยิ้มอย่างรวดเร็ว และกล่าวกับเย่เฉิน เฉินเอ๋อนายก็นั่งพักสักหน่อย และใช้เวลากับนุ่นน่านให้มากขึ้น เย่เฉินพยักหน้าอย่างอ่อนโยน โดยคิดในใจ อาคนปัจจุบันแตกต่างจากเมื่อก่อน โดยสิ้นเชิง เย่ฉางมินคนก่อนแก่แล้ว แต่ยังทำตัวเหมือนเด็ก แม้ว่าเธอจะไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว แต่เธอก็ก้าวร้าวมากกว่าคนหนุ่มสาว และมีอารมณ์ร้าย แต่ตอนนี้เธอเหมือนเป็นคนละคนอย่างสิ้นเชิง อาจกล่าวได้ว่าเธอได้เกิดใหม่ ในฐานะเจ้าภาพเย่จงฉวนเชิญทุกคนให้นั่งลงบนโซฟา หลังจากที่ทุกคนนั่งลงแล้ว เขาพูดกับกู่ย่านฮงว่า ย่านฮง ถ้าวันไหนว่างๆก็มาที่บ้านฉันบ่อยๆนะ ฉันแก่แล้วและเบื่ออยู่บ้านมาก บางครั้งฉันก็อยากคุยกับใครสักคนจริงๆ กู่ย่านฮงกล่าวอย่างนอบน้อมว่า ได้ครับ ลุงเย่ช่วงนี้เราไม่มีอะไรทำอีก แล้วบังเอิญว่านุ่นน่านกลับมาพักผ่อน และเตรียมตัวสำหรับปีใหม่ ถ้าท่านรู้สึกเบื่อครอบครัว3คนของเราจะมาเยี่ยมท่านบ่อยๆนะครับ เย่จงฉวนรู้สึกยินดีและพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ตื่นเต้นพร้อมกล่าวว่า คงจะดีมาก หากพวกคุณทั้งสามคนมาได้บ่อยขึ้น ตอนนี้ครอบครัวเย่ส่วนใหญ่กำลังเฝ้าสุสานอยู่ที่เย่หลิงซาน ฉันอายุมากแล้ว และไม่สะดวกที่จะไปที่ภูเขาดังนั้น ฉันมักจะเหงา หลังจากพูดจบเขาก็มองไปที่เย่เฉินที่นั่งอยู่ข้างๆเขาแล้วถอนหายใจ จริงๆ แล้วฉันหวังว่าเฉินเอ๋อจะอยู่ต่อที่เหยียนชิงได้อีกสักพัก แต่ทุกครั้งที่เขากลับมาหลังจากอยู่ได้ไม่นาน เขาจะรีบร้อนและต้องจากไป ฉันไม่มีโอกาสมากนักที่จะขอให้เขาอยู่กับคนแก่อย่างฉัน เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและไม่พูดอะไร ท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ฉันเป็นคนรักครอบครัวแล้ว และครอบครัวของฉันอาศัยอยู่ที่จินหลิง ฉันไม่สามารถตอบสนองต่อหัวข้อนี้ได้ในตอนนี้ มิฉะนั้นเมื่อคุณพูดถึงการมั่นหมายของฉันกับกู่ชิวอี้ ฉันก็จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดอีกครั้ง ในเวลานี้กู่ชิวอี้ยิ้มตาหยีและพูดว่า ปู่เย่ปกติแล้วพี่ชายเย่เฉินมีงานต้องทำมากเกินไป ดังนั้นเขาจึงไม่มีเวลาไปกับคุณมากนัก แต่ไม่ต้องกังวลหนูจะออกจากวงการบันเทิงและคงคลุกอยู่ที่บ้าน แล้วหนูจะมาหาคุณปู่บ่อยๆ แน่นอน ยอดเยี่ยมมาก เย่จงฉวนดูจะพอใจ เขาชอบกู่ชิวอี้มาก เพราะเขาเฝ้าดูเธอเติบโตมาตั้งแต่เด็ก ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงหลายปีที่ไม่มีใครรู้ว่า เย่เฉินอยู่ที่ไหน เขาถึงกับเลิกตามหาเย่เฉินไปแล้ว แต่กู่ชิวอี้ไม่เคยยอมแพ้ เธอเป็นเพียงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ เท่านั้น แต่เธอกลับแสดงความรักและภักดีต่อหลานชายของตัวเองมาก ในฐานะปู่ เขาจึงรู้สึกยินดีและรู้สึกขอบคุณไปพร้อมๆกัน สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือเมื่อทหารวังมังกรโจมตีเย่หลิงซาน ตระกูลกู่รู้ดีว่าตระกูลเย่ไม่สามารถต่อต้านได้เลย แต่พวกเขาก็ยังคงยืนหยัดเคียงข้างตระกูลเย่ บนเย่หลิงซานมิตรภาพนี้มีค่ามากกว่าทองพันชั่ง ชายชรารู้ดีว่าเขาไม่สามารถตัดสินใจแทนเย่เฉินได้ มิฉะนั้นเขาคงบังคับให้เย่เฉินแต่งงานกับกู่ชิวอี้โดยเร็วที่สุด เย่เฉินให้ยาอายุวัฒนะเพื่อฟื้นฟูร่างกาย2เม็ดแก่คู่รักของตระกูลกู่ที่บ้านแล้ว สิ่งนี้ทำให้ทั้งคู่รู้สึกเขินอายที่จะพูดถึงเรื่องมั่นหมายต่อหน้าชายชรา ด้วยสิ่งนี้ทำให้เย่เฉินรู้สึกกดดันน้อยลง และเขารู้สึกสบายใจมากขึ้น บทที่ 7080 ในขณะนี้อาเย่ฉางมินได้เตรียมชุดชาและใบชา และยังได้ชงชาจินจุนเหมยคุณภาพเยี่ยมให้กับทุกคนด้วยตัวเอง ทุกคนกำลังดื่มชาและพูดคุยกัน และหัวข้อสนทนาไม่ได้พัฒนาไปสู่ประเด็นการมั่นหมาย นอกจากความกังวลเกี่ยวกับสัญญาการแต่งงานแล้ว ชายชรายังกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ขององค์กรกอบกู้หมิงอีกด้วย ดังนั้นเขาจึงถามเย่เฉินเกี่ยวกับความคืบหน้าที่เกี่ยวข้องบางประการ เย่เฉินอธิบายสั้นๆ จากนั้นก็คิดถึงถังซือไห่และถามเขาว่า คุณปู่ช่วงนี้มีข่าวอะไรเกี่ยวกับพ่อบ้านถังบ้างไหม ไม่มีเลย เย่จงฉวนถอนหายใจ ซือไห่ดูเหมือนจะหายตัวไปจากพื้นโลก ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ฉันพยายามหาทางต่างๆ นานาเพื่อตามหาที่อยู่ของเขา แต่ก็ไม่มีข่าวคราวใดๆออกมาเลย เย่เฉินรู้สึกเสียใจเล็กน้อยและพูดด้วยอารมณ์ความรู้สึก ผมไม่รู้ว่าพ่อบ้านถังมีความลับอะไรที่ไม่อาจพูดออกมาได้ และเขายังจากไปโดยไม่บอกลา แต่ผมเชื่อว่าเขาไม่มีเจตนาไม่ดีต่อผม หรือตระกูลเย่แน่นอน กู่ย่านฮงถามด้วยสีหน้าสับสน ทำไมซือไห่ถึงจากไป พูดตามเหตุผลแล้วเฉินเอ๋อในตอนนี้ต้องการความช่วยเหลือ เขาทำงานให้กับตระกูลเย่มาหลายปี และรู้สถานการณ์ของตระกูลเย่เป็นอย่างดี เขายังบริหารจัดการธุรกิจของตระกูลเย่อย่างเป็นระเบียบมาหลายปีแล้วพูดตามตรงฉันยอมรับความสามารถและลักษณะนิสัยของเขา ถ้าเขาไม่จากไปและอยู่เป็นมือขวาของเฉินเอ๋อต่อไปเขาจะมีบทบาทสำคัญอย่างแน่นอนไม่มีเหตุผลใดเลยที่เขาจะจากไปโดยไม่บอกลาและยังซ่อนตัวอย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกด้วย เย่เฉินพยักหน้าและครุ่นคิด ผมรู้สึกเสมอว่าถึงแม้ว่าพ่อบ้านถังจะทำงานอย่างขยันขันแข็งในตระกูลเย่มาหลายปีแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้รับใช้ตระกูลเย่โดยตรง กู่ย่านฮงถามด้วยความอยากรู้ เฉินเอ๋อนายหมายถึงอะไรนายค้นพบอะไรหรือเปล่า เย่เฉินกล่าวว่าจู่ๆอัลบั้มรูปพ่อของผมก็ปรากฏขึ้นมา พ่อบ้านถังน่าจะตั้งใจให้ผมเห็นเบาะแสบางอย่าง ตั้งแต่นั้นมาเขาก็หายตัวไป ถ้าเขาทำงานให้กับตระกูลเย่ก็ไม่มีความจำเป็นที่เขาจะต้องหายตัวไป ถ้าเขาทำงานให้กับพ่อของผม ผมเชื่อว่าพ่อของผมคงไม่สามารถคาดการณ์หรือคำนวณอนาคตได้ถึง 20 ปี ต้องมีใครสักคนสั่งการเรื่องนี้กับเขาและขอให้เขาทำเช่นนั้น กู่ย่านฮงถามเขาด้วยความสงสัย ถ้าพ่อบ้านถังมีคนอื่นคอยออกคำสั่งอยู่ข้างหลัง เขาปกปิดมันไว้มาหลายปีแล้ว ทำไมไม่ปกปิดมันต่อไปล่ะ ถ้าเขาหายตัวไปโดยไม่แม้แต่จะบอกกล่าว นั่นก็เหมือนกับการเปิดเผยตัวเองไม่ใช่เหรอ เย่เฉินถอนหายใจ มีเรื่องบางเรื่องที่เขาไม่สามารถอธิบายให้กู่ย่านฮงทราบได้อย่างละเอียดมากนัก ตัวอย่างที่ง่ายที่สุดคือ กู่ย่านฮงไม่รู้ว่าเขามีความสามารถในการสะกดจิต และยังสามารถเปลี่ยนจิตของบุคคลและย้อนกลับการรับรู้ตนเองของบุคคลนั้นได้อย่างง่ายดาย เหตุผลที่ถังซื่อไห่ออกไปอย่างกระทันหัน หลังจากอัลบั้มรูปปรากฏขึ้นก็คือ เขาน่าจะกลัวว่าเย่เฉินจะใช้วิธีนี้เพื่อค้นหาความลับที่เจาะจง เขาเองก็รู้ว่าเขาไม่สามารถต้านทานการสะกดจิตได้ ดังนั้นเขาจึงหายตัวไปเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนี้โดยสิ้นเชิง เย่จงฉวนถามเย่เฉินในเวลานี้ว่า เฉินเอ๋อนายคิดว่าเราควรจัดการให้ผู้คนทั่วโลกค้นหาที่อยู่ของพ่อบ้านถังหรือไม่ ตอนนี้นายก็มีโมเดล AI แล้วด้วย เมื่อรวมทั้งสองเข้าด้วยกัน การค้นหาที่อยู่ของพ่อบ้านถังไม่น่าจะยากเกินไปใช่ไหม เย่เฉินโบกมือ ลืมมันไปเถอะ ผมรู้ว่าพ่อบ้านถังไม่มีเจตนาจะทำร้ายผม เนื่องจากเขามีความลับที่เขาคิดว่าผมยังไม่สมควรรู้ เช่นนั้นผมจึงไม่จำเป็นต้องขุดมันออกมา